ถ้าพูดถึงสปก สี่ศูนย์หนึ่ง คิดถึงใคร ผมว่า คนคิดถึงคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ทำไมพูดถึงคุณสุเทพฮะ ในยุครัฐบาลชวนหนึ่งเนี่ย คุณนิพนธ์พร้อมพันธ์เป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คุณสุเทพเทือกสุบรรณเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์ และคุณสุเทพเนี่ยเป็นคนที่ดูแลกำกับสปก.ก็เรื่องของการเนี่ยเรื่องของปฏิรูปที่ดินทำกินเพื่อเกษตรกรเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า รัฐบาลชุดนี้โดยเฉพาะคุณสุเทพฮะ ถูกนักการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มสิบหกนะฮะบางท่านก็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 เสียชีวิตไปแล้ว คุณเนวินชิดชอบเป็นอีกหนึ่งนักการเมืองหนุ่มจากบุรีรัมย์ในตอนนั้นฮะอภิปราย โอ้โหดุ